Auto Turbo
จัดไปครับ
คือบางเกมนี่มัน
เฮ้ย scatter
มีลุ้นนะ
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ตกมาหน่อย สวัสดีครับมาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับ กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับ
พูดจิ๋ว
ทูตจิ๋ว
หิวกระหาย
หิวก็หาย หิวอีกแล้ว
อยากกินอะไรอ่ะ
ทูตจิ๋วหิวอีกแล้ว
ทูตจิ๋วอยากกินอะไรครับต้องคุยกับเขาดีๆหน่อย ต้องคุยกับเขาดีๆให้เขาอิ่มอ่ะให้เขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาจะได้มาแจกเรา
ให้เขามาแจกเราใช่ปะ โอเค โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คเบ็ดกันหน่อย14 บาทเนาะ
ไปเลย
เบิ่ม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  วายออกดีขนาดนี้ ต้องมาแล้วว่ะ
สวยอ่ะเปิดมาก็ทรงดีเลยอ่ะ
ทรงดีทรงดี แสดงว่าหิวจริง
เออ
เนี่ยบอกอยากกินอะไรเนี่ยเห็นปะ
เออแต่
แสดงว่าหิวจริง
หิวจริงหิวจังอ่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมช่องป๋าเอลหัวหมุนด้วยนะจ๊ะฝากกันด้วย
โอ้โห ดูดิเต็มกระดานอ่ะ
ของดีครับเพื่อนๆ
ของดีครับ
เจมา
โอ้โห127โอเคต่อ ก็ฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ
คอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ
โอเค
โอเคเลยครับ
โอเคด้วย
โดเดเลยเหรอ
โดเดเลย
เฮ้ยโดเดเลยเหรอชูฉันเหรอ มับเขาให้ไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โหมาดี มาดี
สวยๆหน่อย
โอ้ย
วายเยอะอะชอบอะ
แจ่มสาด
โอวายโอวายโอวายอะ
เราทุนมาเท่าไหร่วะเมื่อกี้900ป่ะ
900 เออ900
อันนี้ก็1,100แล้วนะ
ครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวันนี้ ดูทรงดีนะ
ทรงดีไม่มีย้วยอ่ะ
นั่นถุงเท้าหรือเปล่า ฮะ พนม
<laughs> อ๋อ ดักแก่เลยนะ
รู้หมดอะ ยุคนี้นี่หายากแล้วเนี่ย
โอ้ โหว่ะ
มันเร้าใจแล้วจริงๆเลยอ่ะ
ใจอ่ะ
แบบทุนมันเยอะอ่ะ
โอ้โห
มันเยอะอ่ะอยากจะเพิ่มเบ็ดอ่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดมันเสียเหลือ1,000เดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ดเลย โอเคปะ
เท่าไหร่ดีอ่ะ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาแม่ง40เลย อันนี้14ใช่ไหม
อ่าฮะ
กับหัว14 40เอาเลยปะล่ะแบบวัด
14 40
วัดไปเลย เอาปะล่ะ
กลับหัวเหี้ยอะไรวะ
ก็14กับ40ไงสลับกัน
14เปลี่ยนเป็น40
เอ อ
โอ้โห
เนี่ยเปลี่ยนเลย เอาไหมเปลี่ยนเลย
นี่มึงนี่ลึกลับซับซ้อนดีจริงๆเลยวะ
เนี่ยไหนอยู่ไหน โอเค
14 40แล้วครับเพื่อนๆท่องไว้
14 40ครับผม
14 40อีกแล้วนะฮะ
โอ้โห ก็มาดิครับ
ดูดิ14 40มึงจะเป็นไงวะมันจะ เบิ่มเบิ่มปะมันจะเบิ่มปะ
เบิ่มเบิ่มเลย
ออกแบบเบิ่มเบิ่ม
ขอเบิ่มเบิ่มหน่อยเนี่ยดูดิ
วายออกดีว่ะวายออกดี วายออกดีจริงๆนะฮะ
ไปหมุนต่อ
auto turbo
จัดไปครับ
คือบางเกมนี่มัน
เฮ้ย scatter
มีลุ้นนะ
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยตกมาหน่อย เฮ้ยถ้าตกนี่คือผมไป40นะอุ้ยมา
มาวะ
เฮ้ย เอาว่ะบอกแล้ว44
ของดี
40
14 40ครับเพื่อนๆ
โอ้โห ดูดิ เฮ้ย เอาว่ะ
spin แรกก็เอาแล้ว โอ้โห spin แรกก็เอาแล้ว
ต่อโอ้ยดูดิ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อิ่มอิ่มมาดูดิ โอ้ยดูไว้
ชุดใหญ่ว่ะเพื่อน ชุดใหญ่จริง
โอ้ยชุดใหญ่
ชุดใหญ่จริง
6,000แล้ว
โอ้900เลขเปลี่ยนไปแล้วนะฮะตอนนี้
โอ้โหจาก900นะครับตอนนี้บวก 6,000 แล้วนะดูดิ
พอไหม
โอ้ยเหลือหมุนฟรีอีก14
เลิกเลยไหม
ครั้ง
โอ้โห กดออกไปเลยกดออกไปเลยไม่ต้องเล่นแล้ว
โอ้โห ก็ไอ้ไม่ได้
<laughs>
โอ้ยทูตจิ๋วเขาหิวจริง
เอ้ย
เขาอยากกินของดี
เขาจะกินอะไรวะ
โอ้ย
คุยกับเขาหน่อยดิเฮียเขาอยากกินอะไรวะ เดี๋ยวจะจุดธูปให้เขามากินอ่ะ
เส้นเนื้อไงเนื้อแบบน่องเนื้อ
เนื้อน่องลายเหรอ
เออ
หรือเป็น เนื้อสันโหนกวะ
เนื้อสันนอก
นี่ของดีว่ะ
ดูดิของดีจริงอ่ะแบบจริงเลยอ่ะดูดิ
นี่คูณเบิ่มเบิ่มไปโอ้โหคูณเป็นเท่าไหร่ละเนี่ย
คูณ12ดูดิ
ของดี
หมุนฟรีอีก10 บาทเหลือหมุนฟรีอีก10 บาทเป็นเท่าไหร่ 1,800
อีก10 ทีมันจะให้เราปะวะ
9,000 แล้วอ่ะ
อีก10 ทีมันจะให้เราปะ มาว่ะ
โอ้ 1,000% แล้วนะเนี่ยดูดิ
ทีไม่เปอร์เซ็นต์อีกแล้วอะ
โหจาก900ไป 9,000
คูณจิ๋ว14 40นะฮะ
โอ้โห
ท่องเอาไว้เพื่อนๆ
เทคนิคนี้14 40
มันมาจริงๆ
เฮ้ย ให้หน่อยดิ เฮ้ยอย่าแบบ
หมดละมั้ง
อย่าเสียฟรีๆดิ
หมดละมั้ง
อย่าเสียฟรีๆได้ปะ
เขาบอกแสดงว่าเขาอยากกินแค่นี้ อยากไม่อยากกินแบบหรูหรูเวอร์
ไม่ให้แล้วเหรอ
เขาไม่อยากกินแบบหรูเวอร์ไง ใช่ไหม
โอ้เขาไม่ให้แล้วอ่ะโอ้เสียดาย น่าจะได้อีกแบบ ทีสองที
เออ เกือบหมื่นนะเพื่อนๆ
โอ้ หนักเลย พอแล้วพอโอ้ย
เบรกเอาไว้ที่ตรงนี้นะฮะ
ได้แค่นี้พอ 14 40นะครับเอางี้ดีกว่าแจกดีกว่าคลิปนี้แจกเลยเราแตกเยอะแจกเลย
ไปดิ
ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกนะครับก็เพียงเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องป๋าหัวหมุนนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับว่ารับเงินฟรีนะครับ88จะได้ร่วมสนุกร่วมลุ้นเงินรางวัล100 บาทนะครับเป็นเงินสดนะครับก็เอาไปเลยนะ
เงินสดๆเลยเด้อ ฟรีๆไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายๆทำแค่แบบกติกาง่ายๆนะฮะ
ทำตามกติกาง่ายๆได้ลุ้น
โอเค
แน่นอน
เดี๋ยวกติกายังไงก็ดูใต้คอมเมนต์ได้อีกทีเนาะ
เดี๋ยวจะแปะไว้
ดูใต้ด้านล่างคลิปด้านล่างคลิป
โอเค
ดูได้อีกที
ครับก็
วันนี้ก็ลาไปก่อนแยกย้าย
สำหรับ วันนี้ พอก่อน แยกย้ายฝากช่องป๋าเอหัวหมุนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับก็ติดตามนะครับคลิปดีๆเทคนิคดีๆสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม